อ่าอันนี้เป็นสินค้าของลูกค้าเลขที่ออเดอร์สามแปดสี่เจ็ดเก้าสามห้าเจ็ดห้านะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบกันดูนะครับว่าสินค้าก่อนก่อนจะปล่อยออกไปให้ลูกค้านะครับผม เราจะทดสอบตัวการควบคุมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อก่อน อ่าอันนี้เป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ โอเค Connect แล้ว เข้าแอปนะครับ โอเค ไปทางข้างหน้า ถอยหลังนะครับ ไปทางซ้าย ไปทางขวา นะครับ โอเค อันนี้ใช้ได้ปกติ